สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องชมพู่ซากุระน้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ เย่เย่เย่วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเมื่อหมาหายจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้แล้วค่ะ เฮ้ย เอาคุณพ่อค่ะ อืมว่ายังไงจะลูก คือว่าวันนี้อะค่ะ หนูไม่เห็นหมานะคะ ตั้งแต่หนูตื่นมาหนูว่าจะเล่นกับเออบาชูก้าค่ะ อืมพ่อก็ไม่เห็นเหมือนกันนะลูก อืมอืมเรามาเราไปช่วยตามหากันดีกว่า หนูกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ น้องน้องทับทิมเออไม่ใช่น้องชมพู่เดี๋ยวพี่เออไป เออหา น้องหมาก่อนนะค่ะพี่ทับทิม ไปกัน คุณพ่อปา เออไม่ใช่ คุณตาไปกันเลยค่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ โอเค จะขับรถ ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามหากันเถอะ ไม่รู้ว่าน้องหายตัวไปหรือเปล่าไม่รู้ว่าน้อง เออเมื่อคืนน่ะ เออวันปีใหม่เขา จุดตะพ่อน้องหมาคงจะกลัวเลยมั้งเพราะว่าเมื่อคืนน้องออกมาเยี่ยวคนเดียวว่ะ อืมคงจะหายไปไหนคงคงจะตกใจจนวิ่งเตลิดหายไปไหนเลยก็ไม่รู้นะเนี่ย อืม ลองตามหาดูหน่อยนะคะทุกคนโอ้ คงจะหายตัวเลยนะนี่ เดี๋ยวเราไม่ต้องจอดหรอกเพราะว่าจะต้องเดินเหนื่อยเหมือนกันนะแล้วเราเดินไปเลย
มันจะไปทางไหนล่ะเนี่ย
ก็ลองตรงไปดูนะคะคุณพ่อ
มันสงสัยมันตื่นประทัดมันก็วิ่งไปเลย
คุณ
แต่ว่ามันจะไม่รู้จักทางกลับบ้านเลยเหรอบาชูก้าเนี่ย มันก็ออกจากบ้านบ่อยจะตาย บาชูก้า บาชูก้า อยู่ไหนเนี่ย ออกมาสิ
อืม อืมคงจะไม่เห็นนะคะคุณคุณตา ลองขับรถไปเรื่อยๆก่อนนะคะไม่เห็น
บาชูก้าเอ้ย บาชูก้า
เอ้ยหนูอยากกินตัวนี้หนูอยากกินบ๊อกคอนน่ะ
ไปหาหมาก่อนไหมลูก
ไม่ซื้อเลย
โอ้หาหมายังหิวอีกนะเนี่ย
ซื้อสาร
ชมพู่
ค่ะ
จะเจอไหมนี่บาชูก้าเนี่ย
อืม เดี๋ยวหนูกินก่อน
กินด้วยเหมือนกันเออแต่มันก็อร่อยดีนะเนี่ย <laughs> จะได้มีแรงตามหาบาชูก้านะ
ค่ะ กิน กินอร่อยมากเลย
กินไอศครีมโคนด้วยกี่บาทแล้วเนี่ย
อืมยี่สิบค่ะ ไม่เท่าไรละค่ะ
ไปเราออกเดินทางเถอะกินอิ่มแล้วรีบไปตามหาเถอะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
ค่ะ คุณป้านางเงือก มา
บาชูก้าบาชูก้า
โบโบโบ
บาชูก้า
โบ นั่นไงบาชูก้าร้องอยู่ตรงนู้น
ได้ยินเสียงมาแล้วโอ
นั่นไง้
ไหนอะอยู่ตรงไหนล่ะ โอ้นี่ไงไปทำอะไรล่ะไปนอนดิ้นชักเหนียวชักเหนียวอยู่
โบ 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 อืม
เออเจอแล้วทุกคน